สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจินรัชยาจันประเสริฐ เลขที่ 32 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/4ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโฆษณาที่ดิฉันได้รับชมค่ะ ชื่อว่านะคะ Unsung Hero หรือ ฮีโร่นะคะที่มองไม่เห็นค่ะ จัดทำด้วยนะคะไทยประกันชีวิต จากความคิดเห็นของดิฉันนะคะ ไทยประกันชีวิตเนี่ยค่ะ ได้สื่อถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพนักงานธรรมดาธรรมดา โดยที่คนในสังคมหรือเราๆเนี่ยนะคะ ไม่ได้ไปมองเห็นเขาเลยค่ะ ในชีวิตประจำวัน แต่ในชีวิตประจำวันของเขานะคะ เขาได้ทำความดีมากมายเลยค่ะ เขาได้ช่วยคุณยายเข็นรถเข็นในทุกๆวัน ช่วยสุนัขจรจัด ให้อาหารมันในทุกๆวัน ทั้งๆที่เขานะคะก็ไม่ได้มีมากมาย ไม่ได้มีอาหารมากมาย แต่เขาก็ยังช่วยเหลือสุนัข ช่วยเหลือเด็กผู้หญิง ที่ขอเงินอยู่ข้างถนน โดยที่เขาเนี่ยนะคะไม่ได้มีสตางค์หรือไม่ได้มีเงินมากมายเลยค่ะ เมื่อเขาเห็นต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาเนี่ยค่ะ เขาก็เอาต้นไม้เนี่ยไปเลื่อนไปตั้งที่มีน้ำตรงรางน้ำที่น้ำตกลงมา เพื่อที่จะให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ การกระทำของเขานะคะ ดิฉันคิดว่าเป็นการกระทำที่เขาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นค่ะ แต่เขานะคะจะได้ตอบแทนในด้านของมิตรภาพ ในด้านของความดีที่เขาได้กระทำเอาไว้ค่ะ ในด้านของมนุษยธรรมอีกด้วยค่ะ การกระทำของเขานะคะทำให้บุคคลรอบข้างของเขาเนี่ยอย่างเช่นเด็กที่มาขอเงิน เขาก็ได้เรียนหนังสือตามที่เขาหวัง สุนัขจรจัดก็ได้มอบความซื่อสัตย์ให้กับเขาโดยการที่เขาไปเลี้ยงดู การที่ช่วยเข็นรถเข็นในคุณยายให้คุณยายในทุกๆวัน เขาก็ได้ความรักความอบอุ่นจากคุณยายกลับมา การที่เขาเลื่อนต้นไม้ในวันนั้นให้ตรงกับรางน้ำทำให้ต้นไม้เนี่ยนะคะ มีความเขียวขจีมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา ดิฉันคิดว่าเขาคงจะรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไทยประกันชีวิตเนี่ยค่ะ ได้สื่อก็คือ ความนึกคิดของคนค่ะ ดิฉันเนี่ยเมื่อได้ดูแล้วนะคะ ดิฉันรู้สึกไปถึงกับตัวละครเลยค่ะว่าทำไมกันนะทำไมเขาต้องทำดีทำไมเขาต้องปฏิบัติอย่างนี้ ทั้งที่เขาไม่ต้องทำก็ได้ทำไปชีวิตเขาก็ไม่ได้ดีขึ้น แต่พอดิฉันได้ดูจนจบแล้วเนี่ยนะคะ ความคิดของดิฉันก็เปลี่ยนไปเลยค่ะว่า คนเราเนี่ยนะคะ ควรทำดีในทุกๆวันทำดีให้กับเพื่อนร่วมโลกทำดีให้กับคนในสังคม แล้วสังคมเนี่ยก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ดิฉันคิดว่าโฆษณาเนี่ยเป็นโฆษณาที่สะท้อนความคิดเห็นของคนในสังคมที่ดีมาก ดิฉันก็จะนำไปเป็นแบบอย่างและปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ